ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระนางกำแพง พระกุแห่งเมืองกำแพงเพชร พระตระกูลพระนางกำแพงจังหวัดกำแพงเพชรนั้น ตามที่ทราบกันว่ามีมากมายหลายพิมพ์ ซึ่งแต่ละพิมพ์ก็ล้วนมีเนื้อหามวลสาร ความหนึกนุ่มซึ้ง และมีพุทธคุณเท่าเทียมกัน ทั้งทางด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ เพราะเป็นหนึ่งในพระเครื่องมือเมืองกำแพงเพชร ที่ขุดค้นพบในยุคเดียวกันกับพระกำแพงซุ้มกอ นอกจากนี้ยังได้เชื่อว่าเป็นพระพิมพ์ที่มีพุทธศิลปะ แสดงถึงศิลปะสุโขทัย หมวดสกุลช่างกำแพงเพชรได้อย่างชัดเจนที่สุดอีกด้วย พระนางกำแพงเพชรสามพิมพ์ ซึ่งความแตกต่างโดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสันฐานพิมพ์ทรง เริ่มด้วยพระนางกำแพงเม็ดมะเค็ด หนึ่งในพระนางกำแพง ก็จะสังเกตได้จากลักษณะของเส้นขอบบังคับพิมพ์เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ในตัว เพียงแต่ไม่มีการตัดขอบ จึงทำให้เหลือส่วนที่เป็นปีก ทั้งข้างและด้านใต้ฐาน พระลักษณะคล้ายเม็ดมะเค็ด จึงนำมาเป็นชื่อของพิมพ์ พระนางกำแพงเม็ดมะเค็ดมีปรากฏในแทบทุกกรุทั่วบริเวณเช่นเดียวกับพระนางกำแพงอื่นๆ และเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ราคายังไม่สูงนัก แต่พุทธคุณก็ไม่แตกต่างกันเลย เนื้อหามวลสารก็เช่นกัน เป็นเนื้อดินที่ละเอียดแข็งและแก่ง ปรากฏคราบกรุสีขาวนวลจับแน่นทั่วองค์ องค์พระส่วนใหญ่จะเป็นสีดำเกือบทั้งหมด สีน้ำตาลมีน้อยและหายาก พุทธลักษณะองค์พระประธานประทับนั่งปางมารวิชัย สถิตอยู่ในเรือนแก้วรูปสามเหลี่ยม แบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง ไม่เรือนแก้ว ทั้งสองแบบองค์พระสถิตบนพื้นฐานคล้ายรูปทรงของเม็ดมะเค็ด ซึ่งโดยส่วนมากจะปราณีต มีเพียงบางองค์ที่ทำเป็นปีก เหลือไว้บ้าง ลักษณะองค์พระด้านล่างจะป้อมอูมและนูน ส่วนด้านบนจะเรียวเล็ก และส่วนใหญ่จะกดพิมพ์มาตื้นแทบทุกองค์ พระเศียรใหญ่คล้ายทรงเทริต คล้ายทรงเทิด แต่ด้วยการกดพิมพ์ตื้นทำให้มองเห็นไม่ชัด พระเกศเรียว ช่วงปลายบานออกแบบทรงกรวย ภายนอกซุ้มเรือนแก้ว มีเนื้อเกินเป็นปีกกว้าง ออกแล้วโอบล้อมเกินไปกับด้านหลังเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสมดุล ด้านหลังองค์พระบางองค์จะพอเห็นลายนิ้วมือ แต่มักจะเลือนลางมาก พระนางกำแพงพิมพ์ต่อมาคือ พระนางกำแพงกีบบัว มีการค้นพบครั้งแรกที่กุพระบรมธาตุในปีพ.ศ. 2392 ต่อมาปรากฏในแทบทุกกุทั่วบริเวณเช่นเดียวกับพระนางกำแพงอื่นๆ กุที่ได้รับความนิยมมากจะเป็นกุวัดพิกุล และวัดป่ามืด เนื้อหามวลสารส่วนใหญ่ที่พบจะเป็นพระเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ส่วนมากเนื้อจะละเอียดหนึกนุ่ม หากผ่านการสัมผัสใช้มา ว่านดอกมะขามปรากฏกระจายอยู่ไปทั่วองค์พระ และลาลัก หรือลาดำปรากฏให้พบเห็นมากน้อยบ้าง ตามแต่พระที่พบขึ้นจากกุนั้นๆ สำหรับเนื้อว่านและเนื้อชินปรากฏให้พบเห็นบ้างแต่ไม่มากนัก พุทธลักษณะองค์พระประธานประทับนั่ง ปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร อยู่บนอาสนะฐานเขียง องค์พระค่อนข้างล่ำสัน แต่ปีกด้านข้างจะเรียวเล็กกว่า คล้ายกลีบบัว จึงนำลักษณะดังกล่าวนี้มาตั้งเป็นชื่อพิมพ์ พระนางกำแพงกลีบบัว มักจะมีขนาดไม่เท่ากันคือ มีตั้งแต่ขนาด 1.2 คูณ 2.2 เซนติเมตร จนถึงขนาด 1.6 คูณ 3 เซนติเมตร และยังสามารถแยกเป็นพิมพ์ต่างๆ ซึ่งมีความแตกต่างกัน ไปในส่วนเกศไม่มากนัก แบ่งออกเป็น 4 พิมพ์คือ พิมพ์เกศแฉก พิมพ์เกศปรี พิมพ์เกศบัวตูม และพิมพ์เกศเปลว มาที่พระกำแพงพิมพ์ตื้น ลักษณะทรงพิมพ์ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเลขาคณิต เหมือนพระนางพญา แต่ก็เป็นไปตามชื่อพิมพ์อีกเช่นกันคือ ลักษณะการกดพิมพ์ค่อนข้างตื้น ทำให้เส้นแสงรายละเอียดต่างๆไม่ชัดเจนนัก พุทธลักษณะ องค์พระประธานประทับนั่ง ปางมารวิชัย สถิตอยู่บนอาสนะฐานเขียง พระพักตร์ใหญ่อ่อนช้อยและชัดเจน พุทธลักษณะเหมือนพระพุทธรูป สมัยสุโขทัย มีเส้นลางๆจากโคนพระเกศมาจรดพระเมาลีทางด้านซ้าย พระสังคติเป็นสองเส้น ปลายแหลมคม มีตุ่มข้างพระพาหาด้านซ้าย มือด้านใน เส้นชายจีวรพาดข้อพระหัตถ์ ด้านซ้ายเป็นเส้นเล็กเล็กรางเรือน มีเส้นพิมพ์แตกเฉียง จากพระหัตถ์ขวามายังพระชานุ การพิจารณาพระนางกำแพงทุกพิมพ์ในเบื้องต้นให้ดูที่เอกลักษณ์ของพระกุเมืองกำแพง คือ เป็นพระเนื้อดินผสมว่าน มีความละเอียดนุ่ม และมีรารักหรือราดำ ซึ่งเกิด ขึ้นตามธรรมชาติ และยังเป็นจุดในการพิจารณาพระแท้และพระปลอมได้อีกด้วย ครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ